ครับสวัสดีเพื่อนๆวันนี้มาดูเหรียญนะครับ อันนี้ตามความคิดผมนะครับ ให้เพื่อนดูนะครับ ปัญหาของเหรียญปั๊ม ประวัติที่ไม่ค่อยชัดเจนหรือประวัติไม่มีรูปภาพอะไรเงี้ย ก็จะมีการแกะบล็อกใหม่ให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ตัวอย่าง อันนี้ตามความคิดผมนะครับ เพื่อนๆดู ไม่ใช่ก๊อปปี้แบบหล่อเหวี่ยงนะนี่เหรียญปั๊มแกะบล็อกใหม่ใช่ไหมครับซ้ายมือองค์นี้ ตามความเห็นผมคือตามประสบการณ์ ที่ผมศึกษาอันนี้จะเป็นบล็อกแรก2470เห็นไหมครับ คือช่างฝีมือที่แกะแม่พิมพ์บล็อกอ่ะ มี เพราะฉะนั้นก็เลยมีการปลอมแปลงเพราะ demand supply เนาะ คนอยากได้แต่ของแท้หายาก อะไรประมาณนี้ ฝีมือไหมครับดูแยกแทบไม่ออก เหรียญซ้ายมืออันนี้แกะบล็อกใหม่นะครับเป็นเหรียญปั๊ม ที่แกะบล็อกแม่พิมพ์ใหม่ดูเห็นไหมครับ แทบจะแยกไม่ออกแต่ความเก่าจะแยกออก แต่จะมีจุดถ้าดูจริงๆก็ไล่ก็จะมีความแตกต่างในเชิงรายละเอียด พวกตัวหนังสือพวกอะไรก็จะมีความต่างกันคือคัดลอกได้ไม่หมด เพราะฉะนั้นเหรียญปั๊ม ก็จะมีบล็อกแกะใหม่ แต่ทุกเหรียญเลยครับ ก๊อปปี้ได้ไม่เหมือนคือแกะใหม่เลยนะครับไม่ใช่ก๊อปปี้แค่หล่อเหวี่ยง ก๊อปปี้หล่อเหวี่ยงก็จะดูง่ายหน่อยดูผิวเหรียญดูอะไรก็ได้ แต่เหรียญปั๊มก็จะดูยากถ้าแต่ก๊อปปี้ได้ไม่หมดทุกเหรียญที่ผมศึกษามา ก๊อปปี้ได้ไม่เหมือนต้นฉบับ 100% อันนี้ ให้เพื่อนๆดูนะครับเอาไว้เป็น อันนี้แกะบล็อกใหม่2470บล็อกใหม่แกะแม่พิมพ์ใหม่เลยช่างฝีมือ เพื่อนๆดูนะครับอันนี้บล็อกแรก มีความเก่าพระได้อายุ เห็นไหมครับ ในรายละเอียดก็จะต่างเจาะลึกตัวหนังสืออะไรพวกนี้ก็จะมีความต่างคือคัดลอกได้แกะด้วยมือช่างฝีมือแต่ไม่ได้เหมือน 100% หรอกแม่พิมพ์ พอเวลาปั๊มก็เพี้ยน จุดตำหนิก็จะต่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเรารู้พระบล็อกแรกนะครับ เหมือนหลวงพ่อกัน2469ที่มีถกเถียงกันนะ ว่า เป็นเหรียญหล่อหรือเหรียญปั๊มอะไรพวกนี้ คือของแท้เก่าหายากจริงๆประวัติศาสตร์ผมว่าถูกแหละ คนโบราณเขาไม่โกหกหรอก ประวัติศาสตร์ถูกแต่ปัญหาคือเรามาแยกแยะ ที่มีช่วง พระเริ่มดังมีหนังสือพระอะไรพวกนี้ก็จะมีของปลอมออกมาแล้วก็จะแยก ช่างฝีมือที่แกะบล็อกปั๊มใหม่อะไรเงี้ยเราจะแยกไม่ออก ข้อมูลก็จะบิดเบือนไปเราก็หาพระเก่า ความรู้ขาดตอนทำประวัติศาสตร์นะเนาะ เหมือนเหรียญลงกระสาบ หลายๆคนก็ ไม่ได้เข้าไปดูก็ไม่ได้เข้าใจว่าประวัติศาสตร์ลงกระสาบเขาสร้างเหรียญได้ คือปั๊มตัด ยุคแรกๆก็ปั๊มตัดแบบเกลียว เป็นบิดเกลียวมือนำเข้าจากเมืองนอกอังกฤษอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มายุค แรงดันในน้ำแล้วก็ไฟฟ้า เป็นเหรียญปั๊มตัดมาตลอดนะครับปั๊มตัดแล้วก็มีแม่พิมพ์บังคับพิมพ์ก็เรียกข้างกระบอก แต่จริงๆบังคับพิมพ์มัน <laughs> อาจจะมี หลายแบบนะฮะลองเข้าไปดูใน ลงกระสาบได้เว็บลงกระสาบนะครับมีหมดเหรียญไม่ได้ขาดตอนมีการสร้างต่อลงกระสาบแต่อาจจะไม่บันทึกไว้ว่าสร้างให้ใครบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวจะทำคลิปหลวงพ่อกันให้ดูอีกนะครับ เห็นไหมครับ หลวงพ่อเดิม2470 <laughs> เกะบล็อกใหม่นะครับอันนี้บล็อกใหม่ ผมเทียบดูแล้วรายละเอียดตัวหนังสือพวกตำหนิต่างๆดูคร่าวๆก็จะเหมือนกัน แต่ในรายละเอียดจะต่างกันเป็นบล็อกแกะใหม่ ปั๊มนะครับอันนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับ เขาลงทุนแกะบล็อกใหม่แม่พิมพ์ใหม่เลยแต่ช่างฝีมือมาก ถือว่าฝีมือ อันนี้ให้ดูเป็นวิทยาทานนะให้เพื่อนๆได้ศึกษา ว่าทุกเหรียญที่ดังมีราคาในตลาดเนี่ยจะมีการแกะแม่พิมพ์ใหม่เป็นเหรียญปั๊ม เขาลงทุนแกะใหม่เลยแล้วก็ปั๊มใหม่ เขาได้กำไรอยู่แล้วครับเพราะเขาจ้างช่างมีฝีมือมีที่แกะที่ผมเห็นนะใน YouTube ที่มีฝีมือแกะได้ระดับก๊อปปี้ได้เกือบ 100% แหละแต่ไม่ได้ 100% ทุกเหรียญ แกะได้แค่เหมือนแต่เจาะรายละเอียดเชิงลึกเนี่ย จะไม่เหมือนต้นฉบับ 100% นะครับ ดูความเก่าโลหะก็ไม่เหมือนเพราะฉะนั้นถ้าเราไปแยกธาตุดูก็จะต่างกันโลหะ ส่วนผสมต่างกันแน่นอนของแท้กับของยุคใหม่ อย่างเหรียญหล่อโบราณที่ผมก็เถียงกันกับเหรียญปั๊มอันไหนเกิดก่อนแต่ผมศึกษามาผมว่า ดูไม่ยากนะครับเหรียญปั๊ม เดี๋ยวผมจะ อธิบายฟังว่าดูยังไงว่าหลักคิดว่า ปั๊มกับหล่อไหนมาก่อนดูง่ายๆไม่ยาก อันนี้ให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับ